มาร่วมงานแฟชั่น
วันนี้ก็เป็นงานแฟชั่นอีกงานหนึ่งค่ะของซีซั่นนี้ของหน้า
อืม อืม
ก็สนุกมากเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับน้องอเล็กซ์ด้วย แล้วก็เจอเพื่อนๆในวงการเยอะเลยค่ะ
เออ เออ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 ของเรามาลุคนี้เรียกเขาเรียกสไตล์อะไรยังไง
ของหน้าจะเป็นสไตล์แบบ วาย ทู เค อะไรเงี้ยวันนี้ก็ใส่ชุดของแบรนด์
อืม
Open วาย วาย ค่ะ แล้วก็จะเหมือนแบบ
อือหือ
add เป็น Signature Piece ของแบรนด์เขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมส่วนตัวแล้วจริงๆสไตล์การแต่งตัวของเรามันเป็นรูปแบบไหน
ปกติเหรอของหน้าก็จะเป็นแบบแนวเท่ๆอยู่แล้วแล้วก็ชอบใส่ยีนเสื้อแบบว่า
เออเออ
basic basic อะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่จะ add เป็น accessories เพิ่มเข้าไปค่ะ
เออเออเออ แต่ในไอจีก็จะแบบจะมีลุคแบบเนียบเนียบก็มี
ใช่ในไอ
เออ
จี จะดูแบบว่าเนียบๆนะแต่ว่า character ตัวจริงอาจจะแบบโกโก้นิดนึง
เออเออ contrast กันเหรอ
contrast กันหน่อย contrast กันนิดนึง
เออแต่แบบไหนเป็นตัวตนของเรามากกว่ากัน
น่าว่าน่าชอบแบบอะไรที่มัน basic มากกว่า เพราะว่ามัน add แบบ
เออ
layer เข้าไปได้ ส่วนใหญ่จะเหมือนแบบ add เป็น
อืม
blazer อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมคือมันเป็นสไตล์แบบว่าตัวเรามันบอกเป็นตัวเราใช่ไหม
ใช่
เป็นเสน่ห์
น่าว่าแบบความ basic ง่ายสุด แล้วก็ส่วนใหญ่จะ
อืม
นั่นแหละ accessories เข้าไป
แต่ที่โปรดต้องเป็นชิ้นไหน
น่าชอบแหวนแล้วก็สร้อย
แหวน เออเออเออ
ค่ะที่จริงชอบหมดเลยต่างหูอะไรก็ใส่
แล้วมีครั้งไหนที่แบบจะใส่เต็มไหมต้มหูครบข้าง สร้อยคอครบอะไรอย่างนี้
เต็มเกือบหมดเลย ส่วนใหญ่ทุกวันน่ะทุกวันต้องต้องเต็มหมดเลย
เวลาไป
เพราะว่าชุดเราคือ basic อยู่แล้ว
เออเออเออก็ให้มันโดดเด่นด้วยอ
ค่ะ
c เซสซอรี่เนาะ
ใช่
อ่ะมาฝากงานแฟชั่นก็หน่อยครับลูก
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ Siam Discovery นะคะ เป็น Fashion Week ของปีนี้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็วันนี้มีพี่แอลมาด้วยมามา styling look ให้กับพวกเราค่ะ
อืมโอเค
ทำเรื่องละครไหมละครละคร
อ่าเอา ล่าไอ้ละครล่าสุดตอนนี้เป็นไงแล้วบ้าง
ตอนนี้ก็ เหลือ สี่ อี พี แล้วค่ะ
อ่า
ทายาทหมายเลขหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็ฝากชมด้วยนะคะ ทุกวันพุธพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่ง
เออ
ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็
รีรัน
rerun ได้ทางแอป วันดี ที่เดียวค่ะ
อ่า
เหลือ สี่ อี พี แล้ว เหลือแบบ เออสองอาทิตย์ก็จบแล้วค่ะ
กระแสตอบรับของตัวเราเองได้รับการพูดถึงยังไงบ้าง
คือส่วนใหญ่อะคนอะจะทักหน้าจาก
เออ
Taste เด็ก Gen แซบใช่ไหมแต่ว่าพอมาเรื่องเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่
เออ เออ
ที่แบบเข้ามาทักเรามากขึ้น อย่างล่าสุดอะหนูไป ร้านทำเล็บ
เออ
แล้วหนูก็เหมือนแบบคุยกับพี่ทำเล็บปกติอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเขาถามว่าเออช่วงนี้มีละครอะไรให้ดูบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็บอกมีทายาทหมายเลขหนึ่งเขาก็คุณยายที่หลับอยู่อะถือก็ตื่นมาแล้วก็แบบยายดูตลอดเลยยายชอบมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยดีใจมากที่เหมือนแบบส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะชอบปานชีวากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ เออ เด้งขึ้นมา เออ เออ เออทีนี้เขาจะได้รับการพูดถึงมากขึ้นไม่ใช่แค่เพราะจะเป็นเป็นเจนเพื่อนๆเราแล้ว
ใช่ ส่วนใหญ่เหมือนแบบปกติเดินสยามก็จะเป็นน้องๆแบบหนูชอบดูเทสมากเลยค่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้จะเป็นแบบรุ่น
เออ เออเออ
คุณย่าคุณปู่คุณย่าเดินมาแบบอุ้ยชอบปานชีวามากเลยนะแบบว่าทำเบอร์เกอร์ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออเออ เออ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 จริงๆแล้ว character ตัวนี้เออมันตรงกับเรายังไงบ้างคนถึงพูดถึงเยอะ
น่าว่า ต่างจากหน้าทุกอย่างน่ารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเป็นหนึ่งเรื่องที่แบบท้าทายน่ามากเพราะว่า
อืม อืมอืมอืม
คือ มันหนึ่งมันไกลตัวเราเราทำการบ้านกับบทเยอะแล้วน่าก็มีลงพื้นที่ไปดู
อืม อืม
พื้นที่จริงๆก่อนที่จะรับ
มันที่จริง
character นี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เรียกว่าศึกษาเข้าไปถึงแก่นของเขาเลย
ใช่อืม
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อในการที่เราเพราะเราถ่ายทอดออกมาแล้วมันจะต้องยังไง
คือเหมือนแบบแม้แต่จังหวะการพูดหรือว่าการคิดวิเคราะห์ของตัวละครอะไรเงี้ยมันก็
เออ อืม
มันมันคนละเรื่องกับนีน่าเลยอะค่ะ
แล้วต้องแสดงออกสีหน้าด้วย
ใช่แม้แต่เหมือนแบบ การการคิดอะทุกอย่างมันก็คือไม่เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออเออเออ อืม แล้วสลัดคราบตัวละครนั้นออกยังไงเวลาเรากลับบ้าน
พอกลับบ้านใช่ไหมความจริงอะหนูไม่ค่อยอยากจะสลัดเพราะว่าตอนที่เล่นอยู่อะพยายามที่จะ keep character ให้ได้เยอะ
ครูเขาครูเหรอ
เยอะที่สุดไม่เหมือนแบบมันจะได้ง่ายเวลาเราเข้าฉากไปอะไรเงี้ยกลับบ้านมาก็คือแบบทำทุกอย่างเดี๋ยวนี้แบบ
อ๋อ
ดูดฝุ่นที่ห้องเองอะไรเงี้ย <laughs> ให้มันให้มันอินตัวละคร
อินเขาไว้เออแต่ก็เหลือเหลืออีกสี่
ใช่
อี พี แล้ว
เหลืออีกสี่ อี พี สุดท้ายแล้วค่ะก็มียี่สิบอีพี
เออ ความเข้มข้นของเรื่องมันจะยังไงบ้าง
โอ้ยตอนนี้ถ้าเกิดใครติดตามอยู่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าคุณใหญ่จะตื่นจากโคม่าหรือเปล่าเพราะว่า
อืมอืม อืม
ล่าสุดสีน้ำก็ เพิ่ง เหมือนบอกว่าท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ปานชีวาก็อาจจะเป็น
เฉลยเออ
character ที่คอย support ทะเลหลวงที่เป็นพระเอกอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยมาดูกันว่าตระกูลละพี่ธาดาจะรอดหรือเปล่า
อืม อืม อื
ค่ะ
มอ่ะแล้วละครเรื่องใหม่มีแผนยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็กำลังมีถ่ายอยู่ค่ะแต่ว่ายังเป็น
เออ
confidential อยู่อะแต่ว่าปีหน้ามีให้ติดตามแน่นอน
เออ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  character มันเป็นอะไรยังไงมัน
รอบต่อไปนี้ก็ท้าทายอีกแบบนึงแต่ว่าเอาจริงยังบอกไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนทุบ <laughs> แต่ว่ายากยากเหมือนกันเริ่มถ่ายแล้ว
เออเออเออ เออเออแต่ แต่ได้ดูปีหน้าเลยเหรอ
น่าจะปีหน้าค่ะเพราะว่าเพิ่งเริ่มเปิดกล้อง
อ๋อ อ๋อเพิ่งเริ่มเปิด
อืม
อืมก็ไว้สำหรับติดไว้ติดตามกันเนาะ
ใช่ไว้ติดตามกันนะคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะ อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะจบแล้ว
เออ congratulation ค่ะ
ไปมาเหรอคะ อุ๊ยดีใจมากขอบคุณมากนะคะ
เออ
จบแล้วเกียรตินิยมอันดับสอง
โอ้จะโอ้จ้างใครไปถือไม้นะ
Welcome to Star Society.